สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาผัดหมี่จ้ะ อันนี้หมี่แห้งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลวกซะก่อน หมี่นะคะ เรามีกระเทียมสับ กระเทียมสับเยอะหน่อย วันนี้ผัดเยอะหน่อยนะคะ ผักของเราก็จะมีกะหล่ำปลี แครอท แล้วก็จะมีเห็ดหูหนู แล้วก็จะมีกุยช่าย ต้นกุยช่ายนะคะ ต้นกุยช่าย เดี๋ยวเราจะมาผัดจ้า โอเค เดี๋ยวเราจะมาลวกเส้นก่อนนะคะ มาจ้า น้ำเดือดแล้วใส่ลงไปนะคะ ใส่หมี่ลงไป หมี่นี่ก็จะเป็นบะหมี่แห้งนะคะ แล้วก็ต้มแล้วก็เอาตะเกียบคลี่ออกนะคะ เอาตะเกียบคลี่ออกจ้ะ คลี่ออกต้มประมาณสักลวกประมาณสัก3 นาทีประมาณนี้แหละ ประมาณ3 นาทีก็ใช้ได้แล้วนะคะ เกลี่ยออกให้กระจายแบบนี้นะคะ สัก2-3 นาทีก็ใช้ได้แล้วจ้ะ ไม่ต้องต้มนานนะ ไม่ต้องต้มนานนะคะ ต้มนานแล้วถ้าสุกเกินไปเนี่ย เวลาเอาไปผัดแล้วมันจะแฉะ มันจะไม่อร่อยนะคะ เนี่ยประมาณเนี้ย2 นาทีก็ใช้ได้ละ 2-3 นาทีนะคะ เกลี่ยให้มันออกแบบนี้ก็กระจายแบบนี้ก็สุกแล้วจ้า จากนั้นก็เทน้ำทิ้งนะคะ เทน้ำออกไม่ต้องล้างน้ำนะคะ ไม่ต้องล้างจ้ะ เตรียมผัดเลยนะคะ เปิดไฟก่อน เปิดแก๊ส จากนั้นเราก็ใส่น้ำมันลงไป น้ำมันพอประมาณนะคะ เราต้องกะดูว่าเครื่องเยอะหรือเปล่า ผักก็เยอะเหมือนกัน แต่เราไม่ใส่น้ำมันเยอะ ใส่น้ำมันประมาณนี้พอ ใส่กระเทียมลงไป ใส่กระเทียมนะคะ ผัดให้กระเทียมหอมก่อน พอกระเทียมหอมดีแล้วก็ใส่ผักลงไปนะคะ ใส่ผักลงไป ผัดเลย จากนั้นใส่หมี่ลงไปแล้วก็ปรุงเลยได้เลยนะคะ เพราะว่าหมี่นี้สุกแล้ว ใส่พริกไทยเยอะหน่อย พริกไทยเยอะหน่อยประมาณนี้โอเค ใส่ผงคนอกันนิดนึง ผงคนอนิดหน่อยนะคะ ผงคนอนิดหน่อย ประมาณครึ่งช้อนชา เราจะไม่ใส่เยอะนะคะ ใส่ซอสหอยลงไป ประมาณนี้ ตามด้วยน้ำตาล เราผัดเยอะแล้วก็ใส่เยอะหน่อยนะคะ ใส่น้ำตาลสัก 3-4 ช้อนชาประมาณนี้ เพราะว่าเราผัดเยอะ จากนั้นเราก็มาใส่ซีอิ๊วขาวลงไป ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปสัก1ช้อน ตามด้วยน้ำมันงานะคะ น้ำมันงาเราก็จะใส่เยอะหน่อย ใส่น้ำมันงาประมาณ1ช้อนเพราะว่าเราผัดเยอะ จากนั้นก็ผัดเลยจ้า แค่นี้ก็สุกแล้ว ง่ายๆนะคะ ผัดหมี่ ไม่ต้องลวกเส้นนานนะคะ ลวกนานเดี๋ยวผัดแล้วมันจะแฉะ เอาลวกแบบสุก แบบให้มันกระจายเวลาเราลวกเส้นนะเราก็กลี่ออก ให้มันกระจายออกนะคะ ผัดแป๊บเดียวก็สุกแล้ว ไม่ต้องล้างน้ำ ขอชิมดูก่อนนะคะ อร่อยแล้วโอเค โอเคมาก แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้า ผัดแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อย แค่นี้เองจ้า ง่ายๆนะคะ ง่ายๆเลยจ้า ผัดหมี่นะคะ นี่จ้ะ ไม่ติดกระทะเลยนะคะ ไม่ติดกระทะเลยจ้า นี่จ้ะ วันนี้นำเสนอผัดหมี่ง่ายๆนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ วันนี้นำเสนอผัดหมี่ วันนี้เบื่ออาหารจ้า ไม่อยากกินเนื้อสัตว์นะคะ ผัดหมี่เฉยๆจ้ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ